มีเลี้ยงหมาพันธุ์เล็กๆอยู่หนึ่งตัวนะคะแล้วพอดีเพิ่งมีหลานใหม่ออกมาเนี่ยแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดมีสัตว์เลี้ยงอะมันจะทำให้ขนนะทำให้เขาเกิดเป็นโรคภูมิแพ้ได้จริงหรือไม่คะ
เรื่องของการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะคะ เวลาพูดในบ้านเนี่ยก็มีสองแบบคือในบริเวณบ้านและก็ในตัวบ้าน ในบริเวณบ้านเนี่ยหมอยังยอมรับว่าว่าเลี้ยงได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดในตัวบ้านแล้วเนี่ยไม่อยากจะให้เลี้ยงเลยตรงนี้เนี่ยเราอาจจะมามุ่งไปที่ตัวสัตว์ที่มีขนนะคะไม่ว่าจะเป็นหมาหรือแมวก็ตามทีแต่เผื่อเป็นการเลี้ยงเล็กๆน้อยๆเช่นเลี้ยงปลาเนี่ยอันนี้เลี้ยงในบ้านได้แล้วก็น่าจะเลี้ยงด้วยเพราะว่าบางครั้งเด็กเนี่ยก็จะมีความสุขในการที่ดูสัตว์เวียนว่ายไปมานะคะแล้วก็มีการให้อาหารสัตว์ด้วยแต่ถ้าเกิดเป็นสุนัขหรือแมวเนี่ยนะคะอันตรายค่ะเพราะว่าอันที่สำคัญที่สุดคือจากขนเขาเนี่ยมันจะร่วงทั่วไปหมดเลยนะคะแล้วก็ยังมีตัวหมัดตัวแมงตัวอะไรต่างๆที่เป็นของสุนัขและก็แมวแล้วเรามองไม่เห็นนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะสามารถกระตุ้นทำให้เกิดการแพ้ได้ง่ายๆทีเดียวนะคะในเด็ก อย่าพูดว่าเด็กเล็กเลยนะคะแม้แต่เด็กต่ำกว่าห้าเนี่ยหมอคิดว่ามีโอกาสที่จะแพ้ของเหล่านี้ได้มากทีเดียวทำความทำความสะอาดอย่างไรก็ไม่พ้นค่ะเพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องไม่เลี้ยงเลยในบ้านก็จะดีสุดแล้วก็อย่าให้เข้ามานะคะ อันที่สองก็คือในเวลาเดียวกันเนี่ยนะคะสัตว์นั้นก็จะมีพิษที่เราเรียกว่าพิษสุนัขบ้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเลี้ยงในบ้านหรือนอกบ้านก็ตามทีเนี่ยต้องพาสุนัขเนี่ยไปรับวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าให้ครบถ้วนทุกครั้งในเวลาเดียวกันวัคซีนนั้นก็ไม่สามารถจะป้องกัน โรคพิษสุนัขบ้าได้ตลอดเวลานะคะเพราะว่าสัตว์อาจจะไปรับมาโดยอุบัติเหตุจากที่อื่นดังนั้นเนี่ยหมอแนะนำว่าถ้าเผื่อยังไงก็อย่าให้ลูกเนี่ยนะคะเล่นรุนแรงกับสุนัขนะคะกับแมวอย่าไปดึงหางนะคะอย่าไปเอาหน้าไปให้เขาเลียเอาเลียเอาหรือว่าจะให้เกิดอุบัติเหตุทำให้เขากัดย้ำบริเวณหน้าบริเวณตัวได้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะว่าถ้าเกิดคิดจะเลี้ยงสุนัขแล้วก็มีลูกเล็กอยู่กับบ้านเนี่ยต้องระวังพฤติกรรมของลูกนะคะซึ่งก็คุมไม่ได้พฤติกรรมของสุนัขก็คุมไม่ได้นะคะเวลาที่รักก็รักกันแต่เวลาที่เกิดฉุกเฉินขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะเขาอาจจะถูกทำร้ายได้ง่ายๆค่ะ